Пошел, Все, Марк, бейте, бейте, бейте! Тихаюсь! Ебашься, это все! О! Считаешься официально военным пленом. Третий нахуй. Уходят! Перезаряд, крей, крей! Крем. Нас, сука! Подорож! Оня Подай мне заряды сзади! Абдура, абдура! Ока <паллив> не видишь? <бачишь? паллив> покажи, покажи братан, покажи Заебись, заебись, только тело. Бабна! На нахуй ты На нахуй Кидай, Кидающий! Хорошо! Ува! Хорошо, хорошо. Чекають ви, Они бігли дальше. Три или чоловіка человека минимум.

Даю последний шанс! Вышли, твоем без оружия! Кимин, кидай гранату! Поебасники! Кинь кидай гранату! граната! Граната! Рядышком нахуй! Наушнички помогают! Чур на звездку! Химик! Химик! Полтора метра прямо, слева, блин да. Нема! Гранаты! Пидоры сверху! Слева и справа пидоры в линдаже, надо защитить! Давай, ты идёшь Чекай, чекай! Раскаиваемся по всем охотам. Слева и справа пидоры. Закинешь. Граната. Чель. Заходим. Прямо идем, прямо идем. Ниже, ниже, силуэт, блядь. Дальше, дальше. Дальше, дальше, дальше. А ч, Все, Марк, 200, 200, 200.

Третьего шоб нахуй А, а да, где? Да. Макс, заверни как-то руку Не, мы сейчас тебе будем эту хуйню делать так а. Не, вот так блядь Закидывай руку на плече блядь Попизду Стоп, стоп, стоп сюда Хочешь жить блядь? Пиздуй Стоп нахуй Лёш Руку, блядь. Попыль, да. Левая рука не работает. Максим, слушай еще раз. Ты, считаешься официально военным Тебе применяются законы... Спартак что пизды просточников не получил. Тебе будет нормальное отношение. Тебя не били, สวัสดีครับพี่น้องเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ก่อนวันที่ยีกาันยายนพี่น้องที่เมืองบักมุดเป็นกองกําลังของกองพลพโจิตที่3เข้าโจมตีรัสเซียที่เข้ามาลุกหลันมันเป็นภาพประวัติศาสตร์พี่น้องถือว่าสวยงามเขาบันทึกไว้ชัดเจนมากจําเป็นจะต้องมาช่วย ช่วยยูเครนบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นนี้มันมาจากเรื่องอะไรมันมาจากเรื่องที่สถานรัสเซียได้รับคำสั่งจากปูตินให้มาลุกลานประเทศยูยเครนพูดนง่ายก็คือเข้ามาป้นเหมือนในยูเครนเนี่ยไปน้องแต่สถานที่ที่เราเห็นอยู่ตังตัวนี้เป็นเป็นเมืองบักมุดเป็นกองพลเฉพาะกิตที่สามเข้าโจมตีเข้าโจมตีรัสเซีย ที่เข้ามาลุกลันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นฐานรัสเซียเสียชีวิตหลายนายพี่น้องยูเครนกาได้รับบาดเจ็บเหมือนกันบอกว่ายูเครนไม่เป็นอะไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้พี่น้องเพราะว่าการสาต์ลูกกระสุนตอบโต้กันไปตอบโต้กันมามันก็มีทั้งเสียชีวิตมันก็มีบาดเจ็บมันก็มีล้มตายแต่ว่าสถานการณ์มันแตกต่างกันตรงที่ยูเครนเขาปกป้องรักษา แผ่นดินของตัวเองเป็นหน้าที่ทีนชอบทำแต่ว่ารัเสเซียเนี่ยเข้ามาปนี่น้นนองอนะอป้นแผ่นดินของคนอื่นไม่ไม่ถือว่าเป็นหน้าที่ทีนชอบทำนะถือว่าเป็นอะไรถือว่าเป็นสันดานโจรเข้ามาป้นแผ่นดินของคนอื่นชัดชัดแต่ว่าของยุคเคนเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ปกป้องรักษาดินแดนแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองก็ถือว่ายุคเคนเป็นฝ่ายทำหน้าที่ได้ถูกต้องไปน้อง ไม่ว่าใครก็ตามในโลกเนี้ถ้าเจอสถานการณ์เช่นประเทศยูเครนก็ต้องจับอาวุธขึ้นมาสู้แบบนี้พี่น้องถ้าเกิดไม่สู้ใช่ไหมปล่อยมันไปมันใช่เหรอเขามาปล้นจะไปยอมได้ไงใช่ไหมอาวุธก็มีทหารก็มีอาวุธเต็มบ้านทหารเต็มเมืองแล้วก็หลายๆประเทศทั่วโลกก็สนับสนุนยูเครนเต็มที่จําเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องต่อสู้เพื่อจะรักษาแผ่นดินบ้านเกิดอนุชนรุ่นหลังพี่น้อง จะได้มาศึกษาว่าเออสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ยุเครนเขาสู้เพื่ออะไรเขาสู้เพื่อหนึ่งแผ่นดินบ้านเกิดนี่แหละเป็นเรื่องที่สําคัญมากแต่ยังมีเรื่องที่สําคัญกว่านั่นคืออะไรพ่อแม่ลูกเมียพี่น้องเผ่าพันธุ์หลังจากที่ปีพศส5 3 4ยูุเขรนเขายูเขรนเขาได้รับ ได้รับประชามติจากทั่วโลกพี่น้องพูดแบบลักษณะหลายๆประเทศทั่วโลกลงมติว่ายุคเครนเป็นประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นแหละตั้งแต่วันตั้งแต่พศ2 5 3ตั้งแต่พศ .2534 ยุคเครนก็ถือว่ารับประชามติหลายๆประเทศลงประชามติว่ายุเครนเป็นประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมายุเครนก็ถือว่ามีเสด็จอันชอบธรรม ที่จะปกป้องรักษาแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเองทุกประเทศทั่วโลกพี่น้องรวมทั้งโซเวียตด้วยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้ามีคนมาลุกลานก็ต้องต่อสู้แบบนี้แหละโซเวียตฮิตเลอร์ไปลุกลานช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองโซเวียตสู้ไหมสู้สู้เพราะอะไรหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องปกป้องรักษาดินแดนถูกไหมถูกแล้วรูปแบบที่ยูเครนเขาต่อสู้ปกป้อง รักษาดินแดนของตัวเองในขณะที่รัเสเซียเข้ามาป้นยูเครนเขาทาถูกไหมเขาก็ทําถูกนะเป็นหน้าที่ชอบทาที่เขาจะต้องปกป้องรักษาดินแดนบ้านเกิดฝั่งรัสเซียก,ก็เสียชีวิตฝั่งยูเครนก็มีบาดเจ็บพี่น้องฝั่งรัสเซียที่เสียชีวิตยูเครนก็ถือว่ามีน้ําใจนะพี่น้องเอาท่านรัสเซียที่บาดเจ็บไปรักษาพยาบาลด้วยนะไอที่เสียชีวิตก็ปล่อยไปเป็นช่วงประทะกันส่วนคนที่บาดเจ็บ ยเคนก็ลากเอาหารรัสเซยียไปรักษาด้วยส่วนฐานยุครนที่มีบาดเจ็บก็มีนะพี่น้องแต่ข่าวเขาไม่แจ้งในขณะที่ปะทะกันอยู่จุดนี้บริเวณนี้ก็ยังมีปืนใหญ่สาต์เข้ามานะพี่น้องตึมตึมตึมอยู่ห่างจุดอยู่ห่างจุดนี้ไปมันยังมีลูกปืนใหญ่ซัดเข้ามานะพี่น้องระยะก็ประมาณสาักอ่าหนึ่งสนามฟุตบอลก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะพี่น้องหนึ่งสนามฟุตบอลนั่นแหละยังมีลูกปืนใหญ่ตกเข้ามาอยู่บริเวณที่ปะทะกันอยู่ ไม่ทราบว่าเป็นลูกป,ปืนใหญ่ของฝ่ายไหนครับผมทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวมาช่วยยุเครนบันทึกประวัติศาสตร์เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนวันที่29กันยายนที่ผ่านมาถ้าหากไม่ช่วยยุเครนบันทึกประวัติศาสตร์นะพี่น้องมันก็จะสูญหายไปอีกอย่างหนึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่สวยงามพี่น้องชัดเจนมากชัดเจนมากก็เลยอยากจะช่วยยุเครนบันทึกประวัติศาสตร์เพื่อให้อนุชนได้ เพื่อ,อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรคลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับสวัสดีครับเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมืองบกมุดกองกําลังของยูเคียนเขาต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดนของตัวเองส่วนผู้มาลุกรานก็คือโจรชัดๆคลิปนี้สวัสดีครับมาเนี่ยไม่ใช่ท่ผมาุู่เยวตเนี่ยตก Закидывай руку на плече, блядь. Попиздва. Стоп, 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 сюда. Хочешь жить, блядь? Пиздуй. Стоп, нахуй. Пацаны, провода, блядь. Лёш. Падай, падай. Руку, блядь. Попиздва. Максим, слушай Максим. еще раз. Его ты тоже ты э, считаешься официально военнопленным? Тебе применяются законы... Э, э, Спарта, не э, э, Тебе будет нормальное отношение. Э, тебя не били. Э, т, тебе по, медицинская помощь была оказана. Э, отлично.